สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักหลายแอคคอเดียน พี่น้อง มื้อนี้มาให้มาหน้าพาพี่พาน้อง มาเบิ่งให้เบิ่งหน้า มายกบ้านหลังใหม่ ใส่หญ้าเต็มอยู่หน้า พี่น้อง คนใหม่อึ้งตึงอยู่พุ่น ช่างมาช่วยยกช่วยหยังเก็บออกพอได้ ไถได้ดันพี่น้องปรับที่ให้เรียบร้อยแล้ว ค่อยยกพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาจัดการ เอาไม้ออกมาก่อน สองมือพี่น้อง ทีมงานเอาออกมาก่อน มาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ออกมานำก็เลย มื้อนี้ก็ต้องออกมาเอารถออกมาพร้อมพี่น้อง ต้องเก็บไม้ท่อนเขาออก ข้างๆไปสักก่อนพี่น้อง พอได้ไถได้ ปรับได้ดันเนาะ เดี๋ยวนี้กำลังพากัน โยกย้าย สถานที่ พอได้ไถพี่น้อง ไถแล้วก็ดัน ดันแล้วก็ไถ <laughs> พี่น้อง ผมมาเก็บ ท่อนมื้อนี้ก็มีช่างยา ช่างแอมช่างประทิต ตาบุญท่านพี่น้องหัวเรือใหญ่ ผู้นำทีม มื้อนี้ หัวเรือใหญ่ บ่ธรรมดาเด้อนี่ ช่างรับเหมาก่อสร้างเด้อพี่น้อง หากินแถวเมืองจันทน์แถวกรุงเทพลุยมาหมดแล้วพี่น้องช่างใหญ่ ตาบุญทันนี่ วันนี้ฮักหลาย เลยให้มาเฮ็ดบ้านน้อย อยู่โคกหนองนาโมเดียวพี่น้อง อยู่น้ำกันนี่แหละกับเล่า พี่ชาย กำลังเก็บไม้ท่อนพี่น้อง เกือบจะแล้วแล้วล่ะพี่น้อง วันนี้เก็บไม้ท่อนแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิ ไถแล้วก็ปรับ ไถเข้าไป หม่องตีผังไว้เนาะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องจังพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ